สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขาย คลิปนี้รถดีอยากขายหารถสปอร์ตหรูมือ2นะครับ อารมณ์บอกเลยว่าโคตรป้ายแดงนะครับ รถคันนี้แน่นอนครับไมล์น้อยเพียงแค่ 2,000 กิโลแท้นะครับ และเป็นรถปีใหม่นะครับ เป็นรถปี 2021 นะครับ รถคันนี้บอกเลยครับ ไม่เคยชนหนักอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะ แล้วใครครับที่ชอบใช้ชีวิตแบบไม่จำเป็นต้องติด หลังคาตลอดเวลารถคันนี้ให้มาในส่วนของหลังคาเปิดปิดไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายตังค์นะครับ รถคันนี้เป็นยังไงดียังไงน่าสนใจยังไง ไปดูเลยครับ สำหรับรถคันนี้ครับฉายาเขาเป็นม้าป่านะครับ ตัวนี้เป็นม้าสีแดงนะครับผมรถคันนี้เป็น Mustang 2.3 EcoBoost นะครับ Convertible นะครับ เป็นปี 2021 นะครับ กระจังหน้าเขาใครเห็นก็รู้ละคือ Mustang นะครับ เป็นกระจังหน้าคางหมูนะครับ สอดรับกับโคมไฟนะ ในโคมไฟมี 3 ขีดนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mustang เขานั่นแหละครับ กระจังด้านหน้าก็มีช่องรีดลมนะครับทำให้รถนะครับลดแรงเสียดทานทำให้รถ ไปได้อย่าง เร็วขึ้นนะครับ เป็นม้าคึกนะครับ รถคันนี้เรามาดูรอบคันแจ้งแล้วครับ เป็นสีแดงนะครับ รหัสสีเขาชื่อเรียกว่า Race Red นะครับผม ยางรถคันนี้ติดล้อมานะครับ เป็นยางขอบ 19 Max ก็ Max 19 นะครับ ค่อยๆมาดูกันครับผม แท็กด้านข้างครับ มีคำว่า High Performance 2.3 L นะครับ กระจกมองข้างครับ มีไฟ LED นะครับ ให้มานะ รถคันนี้แจ้งครับ เป็นเครื่องเบนซิน 2,300 cc Turbo นะครับ นี่คือภายในที่เราเปิดหลังคาหรือเปิดประทุนไปนะครับ เป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งเบาะหนังนะครับ ทั้งตอนหน้าและตอนหลังเบาะนั่งสบายนะ ผมเข้าไปนั่งแล้ว ถือว่าผมชอบมากนะ เรื่องของเบาะของคันนี้นะครับผมแผงประตูเป็นแผงประตูหนังนะครับ สลักตรงที่เปิดประตูนะครับ มี LED นะ เก๋ๆไปนะครับ รถคันนี้ให้ลำโพงมา 8 ตัวนะครับ พร้อมซับวูฟเฟอร์นะครับ กับตรงธรณีประตูก็มีคำว่า Mustang เป็นแบบเรืองแสงให้มานะครับ สวยครับ เป็นรถสปอร์ตครับ ทรงสวย หรูนะครับ ภายในสีดำสปอร์ตชัดเจน มีเสา ด้านข้างขวานะ ที่เห็นนะครับ มีเสาอากาศมานะครับ ด้านหลังไม่ต้องพูดนะครับ เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นแบบฉบับของ Mustang นะครับ เป็นไฟเบรกนะครับ 3 ขีดนะครับ ซ้ายและขวานะครับ รถคันนี้มีไฟเบรกตรงกลางนะครับ เป็นไฟเบรกตรงที่ 3 แถวกลางนะครับ และมี parking sensor ติดท้ายมาด้วยนะครับเรามองจากด้านหลังนะครับ ไปด้านหน้าวิวนี้ ใครที่ชอบใช้ชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องติดหลังคารถคันนี้ เปิดประทุนได้นะ ถือว่าสปอร์ตสปอร์ตตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับ ด้านหลังวางของได้สมควรแก่เหตุนะครับ กับรถสเปคนี้พร้อมซับวูเฟอร์ด้านหลังนะครับ มี parking ให้มาลิ้นด้านล่างนะครับ เป็นไฟเบอร์สีดำนะครับ รถคันนี้ท่อไอเสียคู่ขวาและซ้ายนะครับ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างมีสัญลักษณ์เนาะเป็น Mustang นะ นี่เวลาเปิดนะครับ ก็ถือว่าสวยคันหนึ่งครับ เป็นรถ 2,000 กิโลมือเดียวยังอยู่ใน warranty ของศูนย์นะครับ ผมเติมน้ำมันนะครับ E10 ผมว่าเติมแก๊สโซฮอล์95 กำลังดีเลยนะครับ อ่ะแม็กนะครับ ขอบ 19 นะครับ ยางก็รัดมาก็เป็นยางขอบ 19 นี่คือด้านข้างเขานะครับ ก็สวยหรูครับ เป็นม้าสีแดงใครสนใจรถคันนี้ ติดต่อเข้ามาคุยกันครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ 1,000,000%นะครับ warranty ยังอยู่ถึงปี 2023 นะครับ เกียร์ 10 speed นะครับ เครื่องเสียงที่ให้มาเป็นเครื่องเสียง B&O นะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ รองรับทั้งในส่วนของ Android Auto นะหลังคาผ้านะ ก็สวยๆครับ รถคันนี้ใครได้ไปบอกเลยครับ อารมณ์ป้ายแดงครับ ปีใหม่นะครับ ไมล์น้อยนะครับ warranty มีพร้อมๆนะครับ ด้านนอกออกแบบคิ้วขอบ curve ของเขานะครับ ทั้ง curve ทั้งด้านหน้า curve ด้านหลังนะครับ ด้านข้างเส้นสายลายขอบถือว่าสปอร์ตสปอร์ตไปนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันนิดนึงครับ ด้านในของเขาครับ เริ่มที่อะไรดี เริ่มที่เบาะนะครับ เบาะหน้าเบาะหลังเป็นเบาะหนังแท้นะครับ เดินด้ายสีขาวมานะครับ เบาะฟองน้ำหนาอยู่นะ ถือว่าโอเค เป็นสไตล์อเมริกันนะครับ ด้านในออกแบบมานะครับ รถคันนี้ แจ้งเลยครับผม ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ด้านซ้ายดูแลในส่วนของ Entertainment นะครับ มี Adaptive นะครับ ใช้งาน Adaptive Cruise Control ให้มานะครับ รถคันนี้วิ่งมา 2,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของรถคันนี้เรื่องความปลอดภัยนะครับ มีในส่วนของ Lane Keeping System นะครับจอกลางตรงนี้เป็นจอแบบสัมผัสนะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายและขวานะ ช่องแอร์ 5 ช่องใหญ่ครับ เย็นสบายนะครับ มีที่วางแก้ว 2 ข้าง 2 แก้วนะครับ ตรงกลางนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถใหม่ๆครับ ราคา 3,990,000 บาทกับรถเปิดหลังคาไฟฟ้าหรือเปิดประทุนที่เราพูดกันนะครับ 3,990,000 บาท เข้ามาคุยกันมาทดลองก่อนได้นะครับ รถคันนี้สีสักชิ้นยังไม่เคยทำงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปคเครื่องยนต์รถคันนี้กันครับ ว่าสเปคเครื่องยนต์รถคันนี้ เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับสเปคของเจ้าตัว Mustang คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,300 cc เทอร์โบนะครับ ให้ม้ามานะครับ 290 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 441 นิวตันเมตรนะครับ รถคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แม็กรถคันนี้เป็นแม็กล้อ 19 นิ้วนะครับ ยางที่รัดมาก็ 19 นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ รถคันนี้นะ อ่ะ ให้ดูกันครับว่าโครงสร้างหน้าเครื่องเป็นยังไง แต่ขอแจ้งนะครับ รถคันนี้น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ หน้าและหลังนะครับน็อตที่บริเวณแก้มนะครับ ยังไม่เคยถูกแกะถูกไขออกมา นี่คือให้เห็นสภาพนะครับว่าเป็นรถมือสองใหม่ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับ ยังไม่เคยเคลมสีมาสักชิ้นเลยนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ครับ ติดต่อรถดีอยากขายได้นะครับ 0628242551 กับ Mustang 2.3 EcoBoost Convertible ปี 2021 นะครับ รถคันนี้ใครซื้อไปครับ จดทะเบียนเป็นลำดับแรกได้เลยนะครับ ยังไงนัดเข้ามาดูเข้ามาลองกันได้นะครับ ท้ายสุดนี้ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบคลิปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ